วันนี้มาแถวนางลิ้นจี่ค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวกินกาแฟมาเลย ก็เลยจะมาฝากท้องที่ร้าน OG Sandwich เขาจะมีขนมปังทั้ง French baguette ชาบัตต้า แล้วก็พานินี่ เดี๋ยวเราลองกินทั้ง 3 อันเลย เขามีให้สั่งเป็นแบบ full กับแบบ half ครึ่งหนึ่ง อันนี้สั่งเป็นพานินี่เต็มเต็มชิ้น เขาก็จะปิ้งในเครื่องแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆดูก่อนเลยขนมปังมี 3 แบบ แบบนี้จะเป็นพานินี่ค่ะ ก็คือเขาจะเอาไปย่างในเตา ตัวนี้เป็นขนมปัง French baguette ค่ะ มาเลือกเป็นไส้ทูน่า แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังชาบัตต้า เป็นไส้ไก่งวง อยากชิมแล้ว
ขนมปังอร่อยมาก มันเป็นขนมปังแบบที่ข้างในมันจะเป็นโพรงๆอ่ะ มันจะมีความกรอบเหนียวนุ่ม หนูชอบกินขนมปังแบบนี้อยู่แล้ว
ดู French baguette ของเขา ความเป็นโพรงกรอบๆ
อุ้ยอันนี้อร่อย
อันนี้เป็นพานินี่ไส้ roast beef
อร่อยชัวร์ ขนมปังอ่ะมันคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกันนะ texture อ่ะ
เขามีขนมด้วยเป็น chocolate chip cookie กับบราวนี่
เป็น soft cookie
บราวนี่มั่งซี
อร่อย มีความรู้สึกของเนื้อช็อกโกแลตเลย
อิ่มมาก อร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆมาแถวนางลิ้นจี่มากินร้าน OG Sandwich ได้นะคะ อร่อยมากค่ะ